คลิปนี้มาดู เรื่องของกฎหมายอาญากันต่อนะครับ กฎหมายอาญาในคลิปนี้เนี่ยผมจะนำประเด็นนะคำถามที่ มีการ ออกข้อสอบนะครับ ก็คือ เรื่องของหลักกฎหมายอาญาที่พูดถึงเรื่องของการกระทำโดยพลาด นะ ซึ่งเป็น ข้อสอบปากเปล่านะในระดับเนติบัณฑิตนะฮะ คนที่สอบข้อเขียนในระดับเนติบัณฑิตได้แล้วเนี่ยก็ จะต้องมีการสอบปากเปล่าด้วย คำถามข้อเดียวฮะ การกระทำโดยพลาดหลักกฎหมายอาญาเป็นยังไงโอ้โหตรงนี้นะ เอาเราลองมาดูนะครับว่าใน เรื่องของกฎหมายอาญาเนี่ย เป็นกฎหมายที่ เอาไว้วินิจฉัยความรับผิด เอาไว้วินิจฉัย ในเรื่องของการลงโทษคนนะครับ ก็คือว่ากฎหมายอาญาเนี่ย เป็นกฎหมายที่ควบคุมสังคมนะฮะ สังคมในที่นี้ก็คือสังคมมนุษย์ มนุษย์เราก็มีกฎหมาย โดยเฉพาะกฎหมายในเรื่องเกี่ยวกับความประพฤติเนี่ย ว่าคนเราควรทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้ไอ้การที่คนเราควรทำอะไรหรือไม่ทำอะไรเนี่ย พอมาบัญญัติไว้เป็นกฎหมายอาญาแล้วเนี่ยนะฮะ ก็แน่นอนครับ มันก็จะต้องมีบทบัญญัติที่ชัดเจนนะ บทบัญญัติความชัดเจนของบทบัญญัติในทางกฎหมายอาญาเนี่ยนะ แต่ละมาตราแต่ละมาตราที่ท่านบัญญัติเอาไว้อย่างเงี้ยอย่างกรณีของ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือเรื่องของการฆ่ากันเนี่ยนะฮะ เรื่องของการฆ่ากันเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น บทบัญญัติที่น่าจะ เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดเพราะว่ามันเห็นชัดไงฮะ ดูมาตรา 288 ผู้ใดฆ่าผู้อื่นต้องระวางโทษประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่15ปีถึง20ปี จะเห็นว่าบทบัญญัติอย่างเงี้ยเวลาเราอ่านนะ อ่านบทบัญญัติอย่างเงี้ย คนที่ไม่ได้ศึกษากฎหมายโดยตรงนะถ้าอ่านแค่นี้นะ ก็จะเห็นนะเห็นบทบัญญัติความรับผิดในทางอาญาเนี่ยอย่างเงี้ยนะก็จะเห็นแต่เพียงว่าผู้ใดฆ่าผู้อื่นต้องระวางโทษอย่างเงี้ยนะ ก็จะมีโทษอยู่3ระดับ ระดับแรกคือหนักสุดก็คือประหารชีวิตเลย ระดับ2ก็คือมีการระวางโทษจำคุกตลอดชีวิต ก็มีหรือระดับ3จำคุกตั้งแต่15ปีถึง25ปี ที่บอกว่าจำคุกตั้งแต่15ปีถึง25ปีเนี่ยก็คือศาลก็สามารถที่จะระวางโทษจำคุก ขั้นต่ำเลย15ปีอย่างเงี้ยนะ ก็ได้อย่างเงี้ยถึงจนถึง25ปีจะเห็นว่า ระวางโทษแตกต่างกันอย่างนี้เนี่ยมันมีนัยยะอะไรที่จะ บ่งบอกว่าเอ๊ะทำไม นะ ถึงให้ดุลพินิจของศาลในการลงโทษอะนะว่าเนี่ยถ้าใครที่ฆ่าผู้อื่นแล้วเนี่ยนะ ต้องระวังโทษอย่างเงี้ยทำไม การกระทำของคนคนหนึ่งถึงศาลถึงพิพากษาประหารชีวิต การกระทำของคนอีกคนคนหนึ่งศาลถึงพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต หรือการกระทำของคนคนหนึ่งศาลพิพากษาจำคุกเพียงแค่15ปี แต่คำว่าเพียงแค่15ปีก็ไม่ใช่น้อยนะ เพราะว่าการจำคุกเนี่ยหมายถึงว่าการที่คนคนนั้นเนี่ย จะต้องสิ้นอิสรภาพ การสิ้นอิสรภาพหมายถึงว่าการที่จะต้องไปอยู่ในสถานที่ที่จำกัดทุกอย่างนะก็คือคนที่ไปอยู่ในสถานที่นั้นเนี่ย ก็จะต้องถูกจำกัด ไม่ว่าเขาจะทำอะไร จะทำอย่างอิสระจะไปไหนมาไหนอย่างอิสระไม่ได้ คือต้องอยู่ ในกรอบที่วางเอาไว้นะก็คือเป็นการลงโทษอ่ะก็คือไม่มีอิสระที่จะทำที่จะพูด นะฮะส่วนความคิดอ่ะเราไม่สามารถจะไปล้วงลึกเขาได้นะถึงแม้ว่าเขาจะมีความคิด อาฆาตเครียดแค้นอะไรก็แล้วแต่นะ ก็เป็นเรื่องของแต่ละคนแหละแต่ว่าในแง่ของการกระทำอ่ะ เรามองว่าใครที่ไปฆ่าคนอื่นเนี่ยเป็นบุคคลอันตรายนะถ้าโทษหนักขนาดที่เรียกว่าอยู่ในสังคมไม่ได้เอาไว้ ในสังคมไม่ได้ก็ต้องประหารชีวิตไปเลยก็คือฆ่าทิ้งไปเลยนะเรียกว่าประหารชีวิต หรือถ้าเกิดยังพอแก้ไขได้นะ แต่มันหนักมากอ่ะ ก็ต้องให้จำคุกตลอดชีวิตอ่ะ ส่วน บางคนนะ ก็ดูแล้วโทษนะไม่น่าจะหนักมากยังพอแก้ไขได้ก็ ระวางโทษขั้นต่ำก็คือ15ปีคราวนี้นัยยะของ คลิปนี้เนี่ยผมอยากจะให้ดูอย่างนี้ เวลาที่เราเห็นเนี่ยนะเห็นคนทั่วๆไปทำผิดเนี่ย คนที่ไม่ได้ศึกษากฎหมายโดยตรงนะ ก็จะเห็นแต่เพียงแค่ว่าเห็นแต่เพียงแค่การกระทำของเขาเท่านั้นเองแหละ เห็นยังไงฮะอ้าวก็เห็นคนหนึ่งฆ่าคนหนึ่งคนหนึ่งใช้อาวุธปืนยิงคนคนหนึ่งคนหนึ่งใช้อาวุธมีดแทงคนหนึ่งอย่างเงี้ยและไอ้คนหนึ่งที่ว่านั้นก็ตาย นี่คือ โทษนี่คือความผิดนะความผิดในทางอาญาก็คือความผิดฐานฆ่า คนตายอ่ะก็คือความผิดฐานฆ่าผู้อื่นอย่างนี้นะ คราวนี้ถ้าเกิดคนที่เรียนกฎหมายเนี่ย การศึกษากฎหมายเนี่ย เราไม่ได้ดูเฉพาะแค่ ภาพที่เราเห็นว่าในกอไปฆ่าในขอ แล้วในขอถึงแก่ความตายเราไม่ได้ดูแค่นี้นะ ก็คือว่าในกฎหมายอาญาเนี่ยเรามีบทบัญญัติในภาคที่1ที่พูดถึงเรื่องของความรับผิดในทางอาญา ความรับผิดในทางอาญาเนี่ย เป็นข้อที่เราจะต้อง นะมาศึกษาเพื่อที่จะมาตัดสินคนนะ ก็คือเราไม่ใช่ดูแค่การกระทำของเขาเท่านั้นแหละนะแต่เราต้องดูไปใน เราต้องดูลึกไปถึงจิตใจของเขาด้วยโอ้โหไอ้ตรงนี้แหละครับ มันน่าสนใจตรงนี้ว่า เนี่ยบทบัญญัติตามมาตรา59นะในเรื่องของความรับผิดในทางอาญานี่นะฮะ มาตรา59บัญญัติว่าบุคคลก็คือในกในขอบุคคลนี่ไม่ใช่หุ่นยนต์นะ บุคคลไม่ใช่สัตว์ด้วยนะก็คือหมายถึงสัตว์ทั่วๆไปนะ บุคคลเนี่ยก็คือผู้ใดอ่ะนะเนี่ยต้องเป็นบุคคลนะ จะต้องรับผิดในทางอาญาคำว่าจะต้องรับผิดในทางอาญาก็คือความรับผิดที่บอกว่าประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตเนี่ยอย่างเงี้ยนะหรือ กักขังปรับริบทรัพย์สินซึ่งเป็นโทษในทางอาญาเนี่ยบุคคลจะต้องรับผิดในทางอาญาอย่างเงี้ย ก็ต่อเมื่อได้กระทำ ผมอยากให้หยุดตรงนี้ก่อน ที่บอกว่าต่อเมื่อได้กระทำเนี่ยมันหมายถึงว่า เราจะเห็นการกระทำของเขาอะอย่างที่เราบอกว่าคนในกอฆ่าในขอตายอย่างเงี้ยนี่คือการกระทำที่เราเห็นนั่นคือก็ต่อเมื่อบุคคลนั้นได้กระทำนะเราจะเห็นการกระทำของเขาแล้ว แต่ในการวินิจฉัยความรับผิดในทางอาญาเนี่ย เราไม่ได้ดูแค่นี้ครับ ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดดูแค่นี้นะ เราก็จะพอเห็นว่าใครทำผิดแล้วก็ ประหารชีวิตเขาเลยเหรอมันไม่ใช่นะ ก็คือแม้แต่เราเห็นคนกระทำความผิด เต็มสองตาของคนคนหนึ่งเลยนะบอกโหเนี่ยพยานมาเบิกความว่าเห็นในกอใช้อาวุธปืนยิงในขอแล้วในขอล้มลงแล้วก็ถึงแก่ความตาย อย่างเงี้ยนะเห็นชัดเลยว่าในกอเนี่ยมีคนมีพยานเห็นชัดเจนว่าในกอยิงในขอตาย อย่างนี้นะ แต่ถามว่าเราจะเอาวินิจฉัยความรับผิดของในขอทันในกอทันทีเลยไหมคำตอบคือไม่ใช่ฮะ เรามีกระบวนการในทางยุติธรรมนะก็คือจะต้องมีการ ไปจับกุมก่อนนะก็คือจะมี เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย ด่านแรกเลยก็คือตำรวจนะ ตำรวจก็จะมีหน้าที่ไปจับกุมตำรวจนะหรือฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ยนะ ก็จะมีหน้าที่ในการจับกุมผู้กระทำความผิดเมื่อจับกลุ่มผู้กระทำความผิดมาแล้วก็ มาส่งต่อที่พนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนก็จะมีหน้าที่สอบสวน สอบสวนความการกระทำของบุคคลนั้นนะ ว่าเขากระทำอะไรอย่างไรมีพยานรู้เห็นอย่างไงอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือนี่ครับ เมื่อได้กระทำคำว่าโดยเจตนาเนี่ยไอ้คำว่าโดยเจตนาเนี่ย มันเป็นองค์ประกอบอีกตัวหนึ่งที่จะต้องวินิจฉัย คือคนส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยคิดกันนะก็คือชาวบ้านนะที่ไม่ได้เรียนกฎหมายเนี่ย ก็จะคิดแต่เพียงว่า เห็นคนอื่นลักทรัพย์ของคนอื่นเอาของของคนอื่นไปอย่างเงี้ยเห็นคนอื่น ฉ้อโกงก็คือเห็นการกระทำของเขาแล้วเนี่ยแล้วจะบอกว่าเขากระทำความผิดเนี่ยนะมันยังไม่ได้ไงฮะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหเราก็จะกล่าวหาคนนู้นคนนี้ได้ทั่วเลยถึงแม้ว่าเขาทำผิดจริงนะเขาโกงจริงนะแต่ไอ้คำว่าโกงของคนทั่วๆไปกับคำว่าโกงที่นักกฎหมายซึ่งโดยเฉพาะ ผู้พิพากษาหรือศาลที่จะกำหนดหรือคนที่เรียนกฎหมายแล้วเนี่ย จะมากำหนดความรับผิดของคนเนี่ยมันต้องอธิบายมันต้องตอบคำถามให้ได้มากกว่าแค่การกระทำ และการตอบคำถามให้ได้มากกว่าการกระทำนั่นก็คือ 1 เรื่องของเจตนา เนี่ย เมื่อได้กระทำโดยเจตนาเห็นไหมฮะ การกระทำโดยเจตนาเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดว่าคนคนนั้นจะต้องรับผิดหรือไม่อย่างไรนะตรงนี้นะการกระทำโดยเจตนาอันที่หนึ่งที่เราจะต้องศึกษาเลยก็คือ องค์ประกอบภายในของจิตใจของคนนะ องค์ประกอบในทางจิตใจคราวนี้องค์ประกอบในทางจิตใจเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็จะมีคลิปอธิบายไว้แล้วนะก็คือเนี่ยการกระทำโดยเจตนานะหรือถ้าเกิดไม่เจตนาก็ต้องประมาทนี่เว้นแต่กฎหมายจะได้กำหนดไว้ในเรื่องของประมาทเนี่ยหรือถ้าไม่มีเจตนาก็จะเป็นความผิดได้ไหมก็จะต้องดูบทบัญญัตินะอย่างบทบัญญัติลหุโทษเนี่ย กฎหมายบอกว่าเห็นการกระทำเมื่อคนนั้นได้กระทำความผิดนะโดยไม่มีเจตนาก็เอาผิดได้แต่กรณีของบทบัญญัติความผิดทั่วๆไปเนี่ยเขาจะบัญญัติว่าทุกๆการกระทำอาจจะต้องมีเจตนานะถ้าไม่มีเจตนาแล้วเนี่ยนะ อาจจะเป็นความผิดได้ก็ต่อเมื่อถ้าบทบัญญัตินั้นเป็นลหุโทษก็คือเป็นการกระทำโดยไม่มีเจตนาหรือถ้าเป็นกรณีของการกระทำโดยประมาทบทบัญญัติ ในเรื่องนั้นๆก็จะบัญญัติไว้ชัดเจนว่าเป็นการกระทำโดยประมาทและก็จะต้องให้รับผิดอย่างเงี้ยนะนี่คือมาตรา59แต่คราวนี้เนี่ยในมาตรา59เนี่ยมันก็จะมีประเด็นเรื่องของการงดเว้นอีกแหละนะแต่ว่าประเด็นในคลิปนี้ผมก็ยังก็อยากจะผ่านไปก่อนนะก็คือจุดมุ่งหมายก็คือจะต้องตอบคำถามว่า หลักกฎหมายที่บอกว่าการกระทำโดยพลาดอ่ะนะไหมการกระทำโดยพลาดเนี่ยตรงนี้หมายความว่าอย่างไง ถ้าเราตั้งคำถามว่าการกระทำโดยพลาดหลักกฎหมายอาญาเนี่ยนะที่มีบทบัญญัติตรงนี้เอาไว้เพื่อให้วินิจฉัยความรับผิดในทางอาญาเนี่ยการกระทำโดยพลาดในทางกฎหมายหมายความว่าอย่างไงเอาความเข้าใจของคนทั่วๆไปก่อนสิ การกระทำโดยพลาดอย่างเช่นการที่คนคนหนึ่งเนี่ยเอายกตัวอย่างฆ่าก็ชัดเจนนะ คนคนหนึ่งนะฮะ ตั้งใจจะกระทำก็คือตั้งใจจะฆ่าคนคนหนึ่งแต่ปรากฏว่า คนที่ตั้งใจฆ่าน่ะนะ คนคนนั้นน่ะจะตายหรือไม่ตายก็แล้วแต่นะแต่ปรากฏว่ามันมีผลที่เกิดขึ้นน่ะ จะเรียกว่าผลข้างเคียงนะ ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นก็คือว่า ความตั้งใจของคนฆ่าเนี่ยคนกระทำเนี่ยนะเขาต้องใจจะฆ่าในกอสมมุติว่าในกอดีกว่าเอาในกอตั้งใจจะฆ่าในขออย่างเงี้ย ปรากฏว่า ในขอเนี่ยนะอาจจะตายหรือไม่ตายก็ได้ มีการกระทำมีผลแห่งการกระทำเกิดขึ้นแล้วแต่ปรากฏว่ามันมีผลไปยังคนอื่นด้วยไงฮะ คนอื่นที่ว่าอันนี้ก็คือ ลูกหลงฮะ คนอื่นจะโดนลูกหลงไปด้วยไอ้คนที่โดนลูกหลงเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยมันเป็นลักษณะของพลาดนะของพลาดในหลักเกณฑ์หลักการนี้นะไม่ใช่ว่าการกระทำโดยพลาดหมายถึงว่านายกต้องการฆ่านายขอแต่พอไปเอาปืนไปยิงนายขอแล้วยิงไม่ถูกนะพอยิงไม่ถูกโอ้ยิงพลาดอย่างเงี้ยความเข้าใจของคนทั่วๆไปก็จะมองอย่างนี้เข้าใจอย่างนี้ว่าการที่จะตั้งใจจะฆ่านายกไอ้นายกตั้งใจจะฆ่านายขอปรากฏว่าเอาปืนไปยิงเขาแล้วปรากฏว่ายิงไม่ถูกอะยิงพลาดอย่างเงี้ยนี่คือความเข้าใจของคนทั่วๆไปถ้าเราไปถามนะว่าทำไม ไอ้กอถึงเอาปืนไปยิงในขอแล้วในขอไม่ตายเพราะอะไรก็อาจจะมีคำตอบว่าเขายิงพลาดครับอย่างเงี้ยจะมีคำตอบอย่างนี้ออกมานะซึ่ง โดยความเข้าใจของคนทั่วๆไปก็จะมองอย่างเงี้ยก็คือเขาก็มองถูกนะแต่ว่าในทางกฎหมายเนี่ย การเรียนหลักเกณฑ์หลักการในทางกฎหมายก็จะต้องจับประเด็นให้ได้ว่าการกระทำโดยพลาดในหลักในเรื่องของความรับผิดในทางอาญาเนี่ยหมายความว่าอย่างไงเราดูบทบัญญัติตรงนี้ บทบัญญัติตามมาตรา60เนี่ย นะบอกว่าผู้ใดเจตนานะผู้ใดเจตนานี่แปลว่าเห็นชัดไหมฮะอันนี้เป็นตัวที่จะอธิบายคำว่าการกระทำโดยเจตนาอีกระดับหนึ่งแล้วนะอีก step หนึ่งหรือระดับหนึ่งนะ ผู้ใดเจตนาที่จะกระทำต่อบุคคลหนึ่งเห็นไหมเจตนาที่จะกระทำต่อบุคคลหนึ่งอย่างที่ผมบอก ยกตัวอย่างเมื่อกี้ว่าในกอนะต้องการฆ่าในขอใช่ไหม ในกอต้องการฆ่าในขอเนี่ยก็คือในกอเขามีเจตนาที่จะกระทำต่อบุคคลหนึ่งก็คือในขอนะอันนี้นะนี่หลักเลยนะ ผู้ใดเจตนาที่จะกระทำต่อบุคคลหนึ่งนะถ้าเกิดจำได้ก็จำเลยนะเนี่ยจำทีละช่วงเนี่ยช่วงความคิดเนี่ยนะผู้ใดเจตนาที่จะกระทำต่อบุคคลหนึ่งนะ แต่ ผลของการกระทำ เกิดแก่อีกบุคคลหนึ่งโดยพลาดไปเนี่ยเวลาท่องจำนะแต่ผลของการกระทำเนี่ย ไปเกิดแก่อีกบุคคลหนึ่งโดยพลาดไปหมายความว่าอย่างไงเนี่ยตรงนี้นะก็คือตั้งใจในกอตั้งใจจะยิงในขอเนี่ยแต่ปรากฏว่าผลที่เกิดขึ้นน่ะนะผลที่เกิดขึ้นมันดันไป ไปเกิดขึ้นกับอีกบุคคลหนึ่งด้วยอ่ะต้องมองอย่างนี้นะก็คือในกต้องการฆ่าในขอใช่ไหม คราวนี้ไอการที่ต้องการฆ่าในขอเนี่ย นะโดยใช้อาวุธปืนยิงจะยิงถูกหรือยิงไม่ถูกก็ชื่อว่าได้ลงมือกระทำความผิดแล้วแต่คราวนี้เนี่ยปรากฏว่าไอ้ลูกกระสุนปืนเนี่ยมันดันไปถูกคนอื่นด้วยอ่ะอย่างเช่นถูกในคออย่างเงี้ย การที่กระสุนปืนไปถูกในคอด้วยอย่างเงี้ย มันแสดงว่าผลแห่งการกระทำของในกอนั้นน่ะก็คือยิงการที่เขาใช้อาวุธปืนยิงเนี่ยกระสุนปืนเนี่ย มันไม่ได้ถูกมันจะถูกหรือไม่ถูกในขอก็ตามเนี่ยแต่ว่ามันดันไปถูกในคอควายด้วยและการที่ไปถูกในคอควายด้วยเนี่ยนะมันเป็นความตั้งใจของในกอมาแต่ต้นไหมคำตอบคือไม่ใช่ เมื่อมันไม่ใช่เนี่ย กฎหมายเอาอย่างไงฮะ เวลาที่จะให้ในกอรับผิดเนี่ยอย่างในกอได้ตั้งใจกระทำต่อในขอเนี่ยชัดเจนนะฮะก็คือเป็นเรื่องของการกระทำที่เห็นชัดเลยนะเจตนาเนี่ยนะประสงค์ต่อผลเลยชัดเจนเลยนะแต่กรณีที่ว่า กระสุนปืนมันไม่ถูกในกอไอ้กระสุนปืนเนี่ยที่ยิงของในกอที่ยิงไปเนี่ย มันจะถูกในขอหรือไม่ถูกก็แล้วแต่ว่ามันดันไปถูกในคอควายด้วยอ่ะและการไปถูกในคอควายเนี่ยนะต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ว่า มันไม่ใช่ลักษณะของเจตนาเล็งเห็นผลนะ อันนี้ต้องแยกแยะอีกทีนึงนะอีกชั้นหนึ่งนะคือต้องแกะว่าเจตนาประสงค์ต่อผลเจตนาเล็งเห็นผลเนี่ยนะมันมาด้วยกันนะแต่คราวนี้เมื่อมันมาด้วยกันเนี่ยแต่พอมีบทบัญญัติในเรื่องของการกระทำโดยพลาดเนี่ยนะฮะ มันก็ต้องอธิบายให้ชัดเจนว่าเอาแล้วการกระทำโดยพลาดมันหมายความว่ายังไงนะอย่าง สมมติว่าผมยกตัวอย่างว่า ในกอนะต้องการจะฆ่าในขอแต่ในระหว่างนั้นเนี่ยในขณะที่ในขอยืนอยู่เนี่ย ในขอคุยกับใน A อยู่เอายกเป็นตัวอย่างใน A เพื่อที่จะให้เห็นความแตกต่างว่า ตอนนี้เรากำลังอธิบายว่าในกอนะต้องการฆ่าในขอแต่ปรากฏว่า กระสุนปืนมันไปถูกในคอด้วยไงแต่ตอนนี้กำลังอธิบายถึงประเด็นว่า เจตนา เล็งเห็นผลเป็นยังไงเจตนาเล็งเห็นผลก็คือกรณีอย่างในกอต้องการฆ่าในขอแต่ขณะนั้นเนี่ยมีใน A ยืนอยู่กับในขอด้วยอ่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่ในกอเนี่ยใช้อาวุธปืนยิงไปที่ ในขออย่างเงี้ย แน่นอนเลยนะโอกาสที่กระสุนปืนเนี่ยมันจะ พลัดไปถูกผมไม่ใช่ใช้ความพลาดนะอาจใช้เพื่อให้เห็นความแตกต่างเนี่ยฮะโอกาสที่กระสุนปืนจะไปถูกในขอใน A ด้วยเนี่ยมันมีแน่นอนเลยอย่างเงี้ย ถ้าเกิดใน A ถูกยิงด้วยเนี่ยนะกรณีอย่างนั้นน่ะมันจะเป็นกรณีที่ว่าเจตนาของคนทำเนี่ยนะที่จะต้องเอาผิดในกอไก่เนี่ยก็คือเจตนาเล็งเห็นผลนะ ในกอกับในขอเนี่ยเป็นเจตนาประสงค์ต่อผล ส่วนในกอกับใน A อันเนี้ยเป็นเจตนา เล็งเห็นผลนะก็คือจะต้องให้ในกอเนี่ยรับผิดต่อใน A ด้วยเป็นกรณีของการกระทำโดยเจตนาเล็งเห็นผล แต่การกระทำที่นะเกิดมีผลเกิดขึ้นกับในคอเนี่ยไอ้ตรงกรณีที่ว่าในกอเนี่ยใช้อาวุธปืนยิงในขอใช่ไหม และปรากฏว่ามันกระสุนมันไปถูกไอ้ในคอควายด้วยซึ่งในคอควายเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ตรงจุดนั้นนะ แต่ไอ้คำว่าไม่ได้อยู่ในจุดนั้นแต่ว่ากระสุนมันวิถีของกระสุนมันสามารถไปถึงได้อะแต่ว่าไปถึงในลักษณะที่ไม่ใช่ว่าเล็งเห็นผลนะ เล็งเห็นผลก็คือมันเห็นชัดเลยอะแต่ว่ากรณีที่ว่า ผลมันไปเกิดขึ้นกับในคอเนี่ยไอ้อย่างเงี้ย เป็น จะให้ในกอรับผิดอย่างไรเนี่ยมาตรา60ก็จะบอกว่าเนี่ยผู้ใดเจตนากระทำต่อบุคคลหนึ่งแต่ผลแห่งการกระทำมันไปเกิดขึ้นแก่บุคคลอีกคนหนึ่งโดยพลาดไปตรงนี้เนี่ย ในการวินิจฉัยความรับผิดของในกอต่อในคอเนี่ยนะท่านก็ให้ถือว่ายังไงอันนี้ให้ถือว่าเลยนะคำว่าให้ถือว่าเนี่ยหมายถึงว่าก็คือทุบโต๊ะอะนะก็คือทุบโต๊ะเลยว่าต้องให้ผิดต้องให้รับผิดอย่างนี้ก็คือว่าให้ถือว่าผู้นั้นก็คือในกอกระทำโดยเจตนาแก่บุคคลซึ่งได้รับผลร้ายนะบุคคลซึ่งได้รับผลร้ายก็คือในคอเนี่ยนะได้รับผลร้ายจากการกระทำนั้นเนี่ยอย่างนี้นะนี่คือหลักเกณฑ์หลักการของมาตรา60ที่พูดถึงเรื่องของการกระทำโดยพลาดมันเป็นอย่างนี้ ส่วนตอนท้ายนะแต่ในกรณีที่กฎหมายบัญญัติให้ลงโทษหนักขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่ว่าประเด็นนี้ต้องการอธิบายว่านะการกระทำโดยพลาดเนี่ย ความแตกต่างระหว่างการกระทำโดยเจตนานะโดยเจตนา ประสงค์ต่อผลโดยเจตนาเล็งเห็นผลอย่างเงี้ยนะแล้วก็โดยเจตนาเนี่ยที่บอกว่าเป็นการกระทำโดยพลาดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง และความแตกต่างในเรื่องของการกระทำนะในองค์ประกอบของภายในเนี่ยนะเราก็จะมีบทบัญญัติตามมาตรา61 61 62นี่นะน่าสนใจนะฮะว่าเนี่ยการกระทำที่บอกว่า ผู้ใดเจตนากระทำต่อบุคคลหนึ่งเห็นไหม แต่ไปกระทำต่อบุคคลอีกคนหนึ่งโดยสำคัญผิดอันนี้ไม่ได้พลาดแล้วนะเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของความสำคัญผิดแต่เป็นความสำคัญผิดซึ่งนะในหลักเกณฑ์หลักการทางกฎหมายเนี่ย มันเป็นเราต้องเอาผิดเขาอะนะเขาบอกว่าเขาไม่ได้เจตนาฆ่าในขอนะอย่างเงี้ยสมมุติว่าเขาแต่ปรากฏว่าในกอเนี่ยไปยิงในขอแล้วก็ปรากฏว่าแทนที่จะยิงในขอ กลายไปยิงในคออย่างเงี้ยแล้วก็บอกเฮ้ยไม่ได้ตั้งใจฆ่าในคอนะแต่ว่า ต้องการฆ่าในขออย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยกรณีของสำคัญผิดอย่างเงี้ยนะอันนี้คือสำคัญผิดมาตรา61ส่วน62ก็เป็นเรื่องของความสำคัญผิดหรือความเข้าใจผิดอีกแกนะไอ้ความสำคัญผิดความเข้าใจผิดตรงเนี้ย มันเป็นความสำคัญผิดเข้าใจผิดอย่างกรณีที่เรามีบทบัญญัติในเรื่องเกี่ยวกับ สามีภรรยาลักทรัพย์ต่อกันนะ มาตรา71เนี่ยจะบอกว่าบัญญัติว่าบทบัญญัติความผิดตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ในมาตรา 334 ถึง 336 วรรคแรก 341 ถึง 364 นั้นอันนี้เป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์นะ คือความผิดเกี่ยวกับทรัพย์เนี่ยถ้าเกิดเป็นคนที่เป็นสามีภรรยากันนะ ที่บอกว่าเป็นสามีภรรยากันก็คือต้องเป็นสามีภรรยากันโดยชอบด้วยกฎหมายด้วยนะก็คือต้องมีการจดทะเบียนสมรสนะ อย่างเงี้ยถ้าเกิด สามีไปลักทรัพย์ของภรรยานะฮะ อย่างนี้กรณี334นะกรณีที่ว่าสามีลักทรัพย์ภรรยาหรือภรรยาลักทรัพย์สามีเนี่ย เวลาที่จะวินิจฉัยความรับผิดในทางอาญาเนี่ยกฎหมายก็จะบอกว่าเนี่ยผู้นั้นไม่ต้องรับโทษนะมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษอ่ะนะก็คือถ้าเกิดภรรยาไปแจ้งความว่าสามีลักทรัพย์นะตำรวจนะซึ่งรับแจ้งความก็จะต้องดำเนินการนะเอาตัวสามีมาเพื่อที่จะมาสอบสวนนะคราวนี้พอเอามาสอบสวนเห็นว่ามีความรับผิดตรงนี้แล้วเนี่ยนะตรงเนี้ยผลที่สุดแล้วเนี่ยนะคือ ถ้าถึงศาลเนี่ยศาลวินิจฉัยได้ความจริงว่าอ๋อคนนี้เขาเป็นสามีภรรยากันอย่างเงี้ย นะศาลก็ต้องวินิจฉัยความรับผิดของคนที่เป็นสามีซึ่งไปลักทรัพย์ภรรยาเนี่ยนะวินิจฉัยว่ามีความผิดนะ วินิจฉัยว่ามีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษนะ คำว่าไม่ต้องรับโทษก็คือโทษที่จะต้องถูกจำคุกอ่ะไม่ต้องรับอ่ะเพราะว่ามันเป็นข้อบัญญัติกฎหมาย เป็นข้อบัญญัติที่กฎหมายเนี่ยบัญญัติไว้เนี่ยเพื่อคุ้มครองนะฮะ สถาบันครอบครัวนะ ก็คือคนที่เป็นครอบครัวกันเนี่ยบางเรื่องความผิดเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ไม่เอาผิดกันนะตรงนี้นะ อันนี้ก็คือกรณีที่ว่าถ้า สามีลักทรัพย์ภรรยานะกฎหมายไม่เอาไม่ต้องรับโทษนะเอาผิดแต่ไม่ต้องรับโทษแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดมีคนคนหนึ่งเนี่ย นะตั้งใจจะลักทรัพย์ภรรยานะแต่ปรากฏว่า แทนที่ทรัพย์นั้นเนี่ยจะเป็นของภรรยากลับไม่ใช่นะเข้าใจผิดนี่มาตรา61 62ครับ ที่บอกว่าข้อเท็จจริงใด ถ้ามีอยู่จริงนะจะทำให้การกระทำนะไม่เป็นความผิดหรือทำให้ผู้กระทำไม่ต้องรับโทษอย่างเงี้ยกรณีที่ว่าคนที่เป็นสามีจะไปลักทรัพย์ของภรรยาแต่ปรากฏว่าทรัพย์นั้นนะมันไม่ใช่ของภรรยาครับแต่ว่าเขาเข้าใจว่าเป็นของภรรยาเขาสำคัญผิดว่าเป็นของภรรยาถ้าทรัพย์นั้นเป็นของภรรยาจริงนะ แน่นอนแหละเขาไม่ต้องรับโทษอ่ะอย่างเงี้ยนี่คือมาตรา62ฮะซึ่งการวินิจฉัยความรับผิดในทางอาญาเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเงื่อนแง่ในการวินิจฉัยความรับผิดไม่ใช่มองแค่การกระทำนะ ไม่ใช่มองแค่การกระทำแล้วก็จะปรับความรับผิดของเขาได้ คนที่เรียนกฎหมายเนี่ยนะฮะในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายหลักกฎหมายอาญาเนี่ยก็จะต้องวินิจฉัยให้ลึกขนาดนี้อย่างนี้นะถ้าวินิจฉัยไม่ลึกนะมองแค่การกระทำก็จบแล้วนะมันคะแนนที่จะได้จากคำตอบตรงนี้มันก็ ได้ไม่ถึงครึ่งเดือนนะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าบางทีคนที่เรียนกฎหมายใหม่ๆ ถ้าไม่เข้าใจประเด็น เรื่องนี้เรื่องการความรับผิดในทางอาญาเนี่ยที่จะต้องวินิจฉัยเนี่ยนะไม่ใช่แค่ดูแค่การกระทำนะมันต้องดูลึกไปในทางจิตใจและการดูลึกไปในทางจิตใจเนี่ย บทบัญญัติในทาง กฎหมายเนี่ยนะเขามีหลักเกณฑ์หลักการในการวินิจฉัยอย่างไรเนี่ยก็จะอยู่ในมาตราเนี่ยแหละครับอย่างกรณีของการกระทำโดยพลาดอย่างที่ ได้ยกมาเป็นตัวอย่างนะอธิบายว่าการกระทำโดยพลาดโดยหลักของกฎหมายอาญาเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรครับ